ตอนนี้คนดู2,700คนดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกันไปด้วยนะฮะไปติดตามให้เอ็มมาถ่ายทอดสดชุกคู่ฮะอ่าเรียบร้อยค่ะเป็นการบล็อกเอาท์จากนิลลแทบห่างมากเลอตามจนเหนื่อยอ่ะสองต่อสามอเล็กซานดราเซิร์ฟค่ะอ่าและเป็นแต้ม ห่างกันแปดแต้มคะ่ะคุณผู้ชมทุกคนไม่มีปัญหาค่ะคุณพี่สัมโทธิงหงยอ,อฟอร์มจะกลับบ้านมันไม่มีแล้วเหรอรหมดใจจะเล่นแล้วเหรอซาเลียชาชอนอเดี๋ยวมีดราดมา่าค่ะไม่ค่าวินเยอะ เอาละค่ะขอแจ้งนะคะเ,เอาละค่ะขอแจ้งนะคะนะคะให้ปัดจอให้แหกจรงิงดอสาลีา่คือห่าง11แต้และบล็อกจังว่า Aşara Born, Merve, tek üstünde Büşra, block out. Büşra kullanıyor servisi. Milanova iyi manşet alamadı. Atkinson ve Eylül birlikte hareketlendiler. Milanova rakip alına gönderdi. Merve Tanıl'ın pası. Çapçon. Çok etkili maç. Orada emeği Mervet Merve Tanıl'ın pası. Çapçon. Çok etkili maç. Orada emeği Nurem Sıla'nın.